สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับคลิปนี้นะครับ มานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับพอดีวันนี้เรา เอามาปัดฝุ่นนะครับผมทำความสะอาดนะครับแล้วก็เลยได้เลิกเอามาไลฟ์นะครับให้กับพี่ที่กำลังมองหาล้อแฟชั่นนะครับรุ่นท็อปนะครับพอดีบางทีคลิปที่ผมไลฟ์ไปเนี่ย มันอาจจะหล่นไปอยู่ล่างๆหาไม่เจอแล้วไม่เป็นไรวันนี้ผมเอามาไลฟ์ใหม่ให้นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแฟชั่นนะครับเป็นของตัวรุ่นท็อปนะครับก้านของเขาเนี่ยจะเป็นก้านคู่ตัว V นะครับผมเป็นตัว V นะบางคนก็เรียกก้านตัว Y แล้วแต่นะครับลายนี้จะเหมือนกับลายคล้ายๆกับลาย เอช อาร์ อี นะครับผมก็คือ ลายลายตรงนี้กำลังนิยมกันนะครับล้อสภาพสวยมากๆเลยนะครับจุกลมตรงนี้หายไปไหนไม่ต้องซีเรียสนะครับพอดีผมตัดจุกเก่าออกไปนะครับรอใส่จุกใหม่ให้ สำหรับพี่ๆที่ซื้อล้อรุ่นนี้ชุดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อ นะครับล้อแฟชั่นหลักๆเลยนะครับดูหลังล้อนะครับผมว่ามีอะไรบอกเราบ้างงานของอะไรจะบอกหมด นะครับตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับอยากให้ดูสเปคก่อนนะ ตัวนี้นะครับเป็นขอบสิบแปดกว้างแปด นะครับผมสิบแปด แปดนะครับ offset นะครับตัวนี้ offset อยู่ไหนเอ่ย อ่าตัวนี้ offset น่าจะอยู่อยู่ที่เพลท นะครับอันนี้นี่เจอแล้วนะครับ offset อยู่ที่สี่สิบ นะครับ อี ที นะครับผมหรือค่า offset นะครับอยู่ที่สี่สิบอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าใกล้ศูนย์ นะครับล้อจะยื่นนะถ้าไกลศูนย์นะครับล้อจะหุบเข้า นะครับผมเอาไว้อ้างอิงกับล้อเดิมติดรถของรถคันนั้นนะครับท่านก็จะรู้เลยว่าท่านใส่ล้อตัวเนี้ยนะครับล้อจะอยู่ในระดับไหนของซุ้มล้อนะครับวิธีง่ายๆเลยนะครับผม นะครับตัวนี้นะครับเป็นขนาดห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับใส่ได้กับรถห้ารูมาตรฐานทุกคัน นะครับของเก่าเทิร์นได้ด้วยนะครับผมหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับบรรยากาศนะครับตอนนี้กำลังล็อกดาวน์นะครับผมเรียกได้ว่ามีกฎเพิ่มเติมนะครับเรื่องของโควิดยังไงก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับร้านเราก็เปิดปกตินะครับผมต้องก็ต้องทำมาหากินกันไปนะครับ
เอาไปล็อกเหรอครับ
อ่าถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะรายงานนะครับตอนนี้ผมก็รอฟังจากลูกน้องผมอยู่นะครับเพราะเขาติดตามอย่างใกล้ชิด
เหรอครับ
นะครับผมอ่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อะไรอะไรแป๊ะเหรอ